อัปเดตเรื่องราวลูกหนังปั่นๆทั้งสั้นทั้งยาวกับเราชาวปั่นไซโค้งกับซีรีส์ฟุตบอลวันนี้ ขอนำเสนอเรื่องราวดักซ์เลอร์สลัดปารีสสู่แดนอีสานบ้านสลิกาดงลุ้นมันเหมือนอยู่ในสนามจริง by สามสี่ห้า Sports พลพรรคสาลิกาดงนิวคาสเซิลครับทีมดังแดนอีสานแห่งศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับตกเป็นข่าวว่าพวกเขาเนี่ยกำลังเอาจริงเอาจังเลยครับในการเสริมทัพนะครับล่าสุดยื่นข้อเสนอทาบทามยูเลนส์ ดรักเลอร์ครับมิดฟิลด์จากปารีสแซงต์แชร์แมงมาร่วมทีมด้วยราคา สามสิบ ล้านยูโรครับสลิกาดงนิวคาสเซิลครับทีมเศรษฐีใหม่นะครับแดนอีสานแห่งศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษหลังจากที่ได้กลุ่มทุน Public Investment Fund นะครับเข้ามาเทคโอเวอร์ทำให้ร่ำรวยเหลือเกินครับในตอนนี้นะครับเดินหน้าทาบทามนักเตะอย่างต่อเนื่องนะครับก่อนหน้านี้เนี่ยทาบทามมาโกอาเซนซิโอครับมิดฟิลด์จากเรอัลมาดริดมาร่วมทีมแต่สุดท้ายเนี่ยโดนนักเตะปฏิเสธไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับล่าสุดมีรายงานครับว่านิวคาสเซิลยูไนเต็ดนะครับได้ส่งตัวแทนเข้าเจรจากับปารีสแซงต์แชร์กแมงครับเพื่อขอซื้อตัวยูเลนส์ดรักเลอร์แนวรุกทีมชาติเยอรมนีวัย ยี่สิบแปด ปีไปร่วมทีมในช่วงซัมเมอร์นี้ครับสำหรับยูเลนส์ดัสเลอร์นะครับมาอยู่ในแผนการทำทีมของกุนซือคนใหม่ของปารีสอย่างคริสตอฟกาติเย่นะครับเนื่องจากยูเลนส์ดัสเลอร์เนี่ยมักจะมีอาการบาดเจ็บรบกวนบ่อยครั้งนะครับโดยในฤดูกาลที่ผ่านมาลงสนามในเกมลีกไปเพียง สิบแปด นัดเท่านั้นนะครับทำให้นิวคาสเซิลครับสบโอกาสนะครับต้องการตัวยูเลนส์ดักเลอร์มาร่วมทีมในช่วงซัมเมอร์นี้แล้วก็ยื่นข้อเสนอไปแล้วที่ สามสิบ ล้านยูโรเพื่อให้เปแอสเชพิจารณาครับโดยยูเลนส์ดักเลอร์นะครับมิดฟิลด์ชาวเยอรมันเนี่ยเหลือสัญญากับปารีสไปจนถึงปี สองพันยี่สิบสี่ ครับและก็ล่าสุดไม่มีชื่อไปเก็บตัวที่ประเทศญี่ปุ่นกับเพื่อนร่วมทีมนะครับร่วมกับเหล่านักเตะในเคสเดียวกันอย่างจอยจีนิโอไวนาดูมครับมาโรอิคาดีอันเดเอเรราและแวนคูซาวาอาริซากานาเกเซเกลริโกราฟินยาอากานตารารวมไปถึงจูเนียร์ดีนาเอปิมเบ้ครับโดยดัสเลอร์นะครับยังไม่มีความชัดเจนถึงเรื่องอนาคตของตัวเองกับทีม เปแอสเช นะครับท่ามกลางความสนใจของหลากหลายสโมสรครับที่อยากได้ตัวเขาไปร่วมทีมนะครับซึ่งนิวคาสเซิลก็เป็นหนึ่งในนั้นที่สนใจอยากได้ดัสเลอร์ไปร่วมทีมเอามากๆเลยครับโดยนิวคาสเซิลครับได้เข้าเจรจาเบื้องต้นกับเอเย่นต์ส่วนตัวของยูเลสดัสเลอร์เป็นที่เรียบร้อยแล้วในตอนนี้นะครับมีการสอบถามเรื่องของค่าตัวไปยัง เปแอสเช ด้วยซึ่งทาง เปแอสเช ก็ต้องการค่าตัวของดาวเตะวัย ยี่สิบแปด ปีรายนี้อยู่ที่ ยี่สิบถึงสามสิบ ล้านยูโรนะครับถ้าได้ราคาที่เหมาะสมก็พร้อมจะปล่อยออกจากถิ่นปาร์คเดอะแพรงทันทีครับแต่สำหรับนิวคาสเซิลแล้วนะครับตอนนี้เรื่องเงินไม่ใช่ปัญหาแต่อย่างใดนะครับแต่สื่อมองว่านักเตะเนี่ยตอนนี้ยังไม่มีความชัดเจนในเรื่องอนาคตเลยครับแม้ว่าดัสเลอร์จะไม่มีชื่อไปเก็บตัวที่ประเทศญี่ปุ่นนะครับแต่ที่ผ่านมาเอเย่นของนักเตะก็ยังคงแสดงท่าทียังไม่ชัดเจนเท่าที่ควรครับก็ต้องรอดูท่าทีของยูเลสดักเลอร์ต่อไปว่าจะตัดสินใจอย่างไรนะครับแต่ทางนิวคาสเซิลถ้าถามนิวคาสเซิลถามว่าอยากได้ไหมแน่นอนครับอยากได้แน่ๆครับสำหรับผลงานในระดับสโมสรของยูเลสดักเลอร์นะครับอยู่กับโวล์ฟบวกเนี่ยสี่สิบห้า นัดยิงไป แปด ประตูกดไป สิบ แอสซิสต์นะครับพอย้ายมาอยู่กับชาลเก้ครับลงเล่น หนึ่งร้อยหกสิบเก้า เกมครับซัดไป สามสิบ ประตูทำไป ยี่สิบเก้า แอสซิสต์นะครับส่วนลงเล่นให้กับปารีสใน หนึ่งร้ ร้อยเก้าสิบแปด เกมครับซัดไป ยี่สิบหก ประตูจัดไป สี่สิบเอ็ด แอสซิสต์ด้วยกันครับในขณะที่เกียรติประวัติกับปารีสแซงต์แชร์กแมงนะครับในประเทศพวกเขาคว้า trophy มาหมดแล้วครับเหลือแต่เพียง trophy ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกซึ่งดูแล้วก็ยากเหลือเกินครับดังนั้นถึงตอนนี้น่าจะเป็นจุดอิ่มตัวของยูเดน ดรักซ์เลอร์นะครับอยู่กับเปเชมาราวๆหกซีซั่นแล้วนะครับได้เล่นกับซูเปอร์สตาร์มาแล้วมากมายแล้วก็เคยลงเล่นรายการใหญ่ๆมาตลอดชีวิตนะครับในนามทีมชาติก็คว้าแชมป์โลกมาแล้วกับทีมชาติเยอรมันครับพาพลพรรคอิซิเล็กคว้าแชมป์โลกเมื่อปี สองพันสิบสี่ ครับนอกจากนี้คว้าแชมป์ฟีฟ่าคอนเฟเดเรชั่นคัพอีกด้วยนะครับในปี สองพันสิบเจ็ด ความสำเร็จมากมายระดับนี้นะครับบางทียูเลน ดรักซ์เลอร์อาจจะมองหาความท้าทายใหม่ในชีวิตการค้าแข้งของตัวเองก็เป็นได้ครับและจนถึงตอนนี้นะครับด้วยวัย ยี่สิบแปด ปีนะครับยูเลน ดรักซ์เลอร์ยังไม่เคยลงเล่นในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษเลยครับซึ่งเขาอาจจะได้ลองมันนะครับเมื่อนิวคาสเซิลรวมไปถึงท็อตแนมฮอตสเปอร์ก็กำลังสนใจนะครับที่จะเดินเรื่องทาบทามตัวมาร่วมทีมอย่างจริงจังครับดรักซ์เลอร์วัย ยี่สิบแปด ปีนะครับอายุยังไม่มากเกินไปที่จะลองเปลี่ยนทีมลองของกันหน่อยครับในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษส่วนเรื่องเงินเงินทองทองไม่ใช่ปัญหานะครับอยากได้เท่าไหร่ก็เขียนมาเดี๋ยวนิวคาสเซิลพี่เขาจัดให้ครับถ้าหากคุณชื่นชอบเรื่องราวลูกหนังปันๆอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามกันได้สามช่องทางทุกวันที่ Facebook YouTube TikTok ปั่นไซโค้งเราจะมาพูดคุยในเรื่องราวสุดปั่นในวงการฟุตบอลกันอีกเช่นเคยขอบคุณครับ